สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่าน และเด็กๆที่น่ารักทุกคนของคุณครูอีฟนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ ในวิชาคณิตศาสตร์ค13101 วันนี้นะคะคุณครูอีฟจะพานักเรียนมาเรียนในเรื่องของแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้น หรือลดลงทีละเท่าๆกันนั่นเองค่ะ คำถามชวนคิดวันนี้นะคะ คุณครูอีฟจะมีคำถามมาให้นักเรียนดังนี้นะคะ คุณครูอีฟมีรูปที่ 1 มาให้นักเรียน ลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ดูตามลูกศรคุณครูอีฟนะ รูปที่ 2 ค่ะ รูปที่ 3 ค่ะ รูปที่ 4 ค่ะ และคุณครูอีฟจะถามนักเรียนว่า รูปที่ 5 จะมีลักษณะอย่างไร และมีเจ้าช่องสี่เหลี่ยมสีส้มๆนี้ทั้งหมดกี่รูปนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณครูอีฟให้นักเรียนหานั่นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มดูรูปแรกกันเลยนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าในรูปแรก เราจะมีเจ้าสี่เหลี่ยมประกอบกันเหมือนขั้นบันไดเลยใช่ไหมคะ รูปที่ 2 เขามีเพิ่มมากขึ้นนะคะ รูปที่ 3 มีเพิ่มมากขึ้น และรูปที่ 4 มีเพิ่มมากขึ้น แน่นอนค่ะ รูปที่ 5 ก็ต้องมีเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกัน มีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ บางคนดูตามครูอีฟนะคะ ยังงงอยู่เลยว่า ทำไมถึงได้รูปที่ 5 เป็นหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าทำไมถึงได้หน้าตาเป็นรูปแบบนี้นะคะ แบบที่ 1 ที่เราจะสามารถคิดได้นะคะ จากรูปที่คุณครูมีให้นะคะ ทั้ง 5 รูปนี้ รูปที่ 1 นะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่านะคะเขาเนี่ยมีเจ้าสี่เหลี่ยมเนี่ย ประกอบกันเหมือนขั้นบันไดถูกไหมคะ พอมารูปที่2นะคะ นักเรียนสังเกตนะลูก แบบแรกเราจะทำการเพิ่มเขาจากด้านบน จะเห็นได้ว่าสี่เหลี่ยมสีส้มมันมีเท่ากับรูปแรกเลยใช่ไหมคะ เราจะเพิ่มเจ้าสี่เหลี่ยมจากด้านบน รูปที่ 3 ค่ะ เราก็เพิ่มเจ้าสี่เหลี่ยมจากด้านบน1ช่องเท่านั้นนะคะ รูปที่ 4 ค่ะ เราก็เพิ่มเจ้าสี่เหลี่ยมจากด้านบน 1 ช่องเช่นเดียวกัน ดังนั้นรูปที่ 5 ค่ะ เราก็จะเพิ่มเขาขึ้นไป 1 ช่อง วิธีสังเกตอีกหนึ่งอย่างนะคะ นักเรียนดูตรงนี้นะคะ ลูกดูตามลูกศร ช่องแถวแรกเลยนะคะ จะมีเจ้าสี่เหลี่ยมอยู่ 1 รูป ถูกไหมคะ พอมารูปที่ 2 ค่ะ เจ้าสี่เหลี่ยมแถวแรกมีอยู่ 2 รูป ต่อมาค่ะรูปที่ 3 เจ้าสี่เหลี่ยมช่องแรกนะคะแถวแรกมีอยู่ 3 รูป รูปที่ 4 ค่ะแถวแรกมีอยู่ 4 รูป และรูปที่ 5 ค่ะแน่นอนเพิ่มขึ้นอีก 1 ก็ต้องมี 5 รูปนั่นเอง แล้วก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปเหมือนขั้นบันไดแบบนี้ ดังนั้นเมื่อเรานับในรูปที่ 5 นะคะ เราจะได้ทั้งหมดมีสี่เหลี่ยมเล็กๆประกอบกันอยู่ 18 รูปภาพนั่นเองนะคะ ไม่งั้นเด็กๆนะคะลองนับได้เลยนะคะลูก อย่างแถวแรกนี่คะมีอยู่ 5 เนาะ แถวที่ 2 ก็มีอยู่ 6 ก็เพิ่มมา 1 ถูกไหมคะ และแถวที่ 3 ก็มีอยู่ 7 เมื่อนักเรียนนำจำนวนทั้งสี่เหลี่ยมเล็กๆมาบวกกันแล้วได้เท่ากับ 18 นั่นเอง นี่คือวิธีคิดวิธีแรกนะคะ วิธีคิดวิธีที่2นะคะคือให้เราเพิ่มจากฐานนั่นเอง ฐานคือตรงไหนนะคะ ฐานคือบริเวณด้านล่างแบบนี้นะคะ เราจะเพิ่มเขาจากด้านล่างแบบนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าด้านบนที่มีอยู่จะเหมือนรูปที่ 1 เลย เราเพิ่มฐานเขามานะคะ รูปที่ 3 ค่ะ ด้านบนที่มีอยู่ก็จะเหมือนกับดึงรูปที่ 2 มาเลยนะคะ และเพิ่มที่ฐานเท่านั้น รูปที่ 4 ค่ะ เพิ่มที่ฐานและรูปที่ 5 ค่ะ เพิ่มที่ฐานนะคะ จะเห็นได้ว่าไม่ว่าเราจะนับเพิ่มจากด้านบนหรือด้านล่าง เราจะมีจำนวนเท่ากันคือมีเจ้าสี่เหลี่ยมสีส้มๆเล็กๆนะคะ ประกอบกันทั้งหมด 18 รูปนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่นักเรียนเห็นคืออะไร สิ่งที่นักเรียนเห็นคือเจ้าสี่เหลี่ยมที่ครูเพิ่มขึ้นมานั้นจะมีทั้งหมด 3 รูปด้วยกัน ไม่ว่านักเรียนจะเพิ่มจากด้านบนหรือด้านล่างจะมี 3 รูปเหมือนกันนะคะ นักเรียนดูตามสีเขียวๆนะคะลูก จะเห็นได้ว่าเห็นไหมคะ เพิ่มมาอยู่ 3รูปที่ 3 ก็ 1 2 3 รูปที่ 4 ก็ 3 นั่นเอง รูปที่ 5 ก็ 3 นั่นเองนะคะ หรือไม่ว่านักเรียนจะเพิ่มจากด้านล่างฐานนั่นเอง ก็จะมีเจ้าสี่เหลี่ยมสีฟ้าเพิ่มมา 3 เพิ่มมา 3 เพิ่มมา 3 และเพิ่มมา 3 เช่นเดียวกัน ดังนั้นข้อสังเกตสำหรับตัวอย่างตรงนี้นะคะ สังเกตได้ว่าจะมีเจ้าสี่เหลี่ยมเนี่ยเพิ่มขึ้นทีละ 3 รูปนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูในรูปของตัวเลขกันบ้างนะคะ รูปที่ 1 มีเจ้าสี่เหลี่ยมเล็กๆ ประกอบกันทั้งหมด 6 รูปภาพ รูปที่ 2 มีเท่าไหร่คะเด็กๆ ลองนับให้คุณครูสิคะมีเท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้วค่ะ รูปที่ 2 มีอยู่ 9 นะคะ รูปที่ 3 มีอยู่ 12 รูปที่ 4 มีอยู่ 15 และรูปที่ 5 มีอยู่ 18 เมื่อเรานำตัวเลขที่เรานับได้นะคะ มาเขียนเราจะได้ดังต่อไปนี้นะคะ 6 9 12 15 18 นักเรียนเห็นอะไรไหมคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าถ้าเรานำตัวเลขมากที่อยู่ใกล้กันนะคะ ที่อยู่ใกล้เคียงกันแบบนี้นะคะ ตัวเลขมากดูตามที่ครูวงไว้นะ ดูตามลูกศรนะคะ เลข 9 เราจะนำไปลบกับตัวเลขน้อยที่อยู่ใกล้เคียงกันคือเลข 6 9 ลบ 6 เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 3 นั่นเอง ต่อมาค่ะ เรามาลองอีกหนึ่งตัวค่ะ ตัวเลขที่อยู่ใกล้เคียงกันคือเจ้าเลข 12 12 ไปลบเลข 9 นะคะ จะได้เท่ากับ 3 เช่นเดียวกัน ดังนั้นค่ะ หมายความว่าเราจะเพิ่มขึ้นทีละ 3 ทำไมถึงเพิ่มขึ้นแล้วนำไปลบน่ะหรอคะ เหตุผลที่เราบอกว่าเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้น เพราะว่านักเรียนสังเกตตัวเลขนะคะ 6 9 12 15 18 จะเห็นได้ว่าจำนวนจะเพิ่มขึ้น ไล่จากเลขแรกคือเลข 6 เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงเลข 18 ดังนั้นเราจึงเรียกเขาว่านับเพิ่มหรือจำนวนที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่อย่างที่ครูทำให้ดูนะคะ ก็คือเอาเลข มากนะคะ ลบด้วยเลขน้อยที่อยู่ใกล้เคียงกัน แล้วได้ตัวเลขเท่าไหร่ เราจะเพิ่มขึ้นทีละจำนวนเท่านั้นนะคะ อย่างในข้อนี้ก็คือเพิ่มขึ้นทีละ3คุณครูอีฟก็เลยเขียนตรงนี้ให้นักเรียนนะคะว่าบวก3บวก3นั่นเอง เดี๋ยวเราลองพิจารณาต่อไปดูนะคะ 15ลบ2ก็ได้เท่ากับ3นั่นเอง 18ลบ5ก็ได้เท่ากับ3นั่นเอง ดังนั้นจึงได้ว่าจากรูปที่นักเรียนเห็นมีการนับเพิ่มทีละ3นั่นเอง ต่อไปนะคะ เราจะมาดูตัวอย่างกันค่ะ คุณครูอีฟจะกำหนดตัวเลขมาให้นักเรียนดังต่อไปนี้นะคะ เราจะเรียกเขาว่าแบบรูปนะคะลูก โดยคุณครูอีฟบอกว่ามีแบบรูปมาให้นักเรียนคือเลข 162 166 170 174 178 ถามคือจำนวนถัดไปคือจำนวนใดนั่นเองนะคะ จะเห็นได้ว่าเราจะมีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ ต่อจากเลข 178 หมายความว่าอะไรคะ หมายความว่าคุณครูอีฟจะให้นักเรียนหาเจ้าตัวเลขนี้ค่ะ ว่ามันคือตัวเลขอะไรนะคะ ทีนี้นักเรียนสังเกตลูกศรสีแดงๆที่ครูอีฟมีให้นะคะ เวลาเราจับคู่ เราจะจับคู่เจ้าลูกศรแบบดังนี้เลยนะคะ ก็คือเราจะจับคู่ตัวเลขที่อยู่ใกล้กันนั่นเองนะคะ ใกล้กัน เราจะให้เขามาดำเนินการกันนะคะ จากตัวเลขที่นักเรียนเห็น 162 จะอยู่กับ 166 เป็นคู่กันนะคะ 166 ไป 170 ค่ะ และ 170 ไป 174 ค่ะ 174 ไป 178 และตัวเลขต่อจาก 178 คือเลขอะไรคะ ถ้าตัวอย่างเมื่อกี้ที่คุณครูอีฟทำให้นักเรียนดูไป นักเรียนคนไหนเข้าใจแล้ว ลองหยุดวิดีโอนี้ไว้ค่ะ แล้วนักเรียนลองหาคำตอบให้คุณครูอีฟหน่อยค่ะว่าตัวเลขที่ต่อจาก 178 นั้นคือตัวเลขอะไร หยุดวิดีโอตรงนี้ไว้นะคะ แล้วให้นักเรียนหาคำตอบให้ถูกต้องนะคะ ถ้าคนไหนยังหาคำตอบไม่ถูกต้องไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูคำใบ้ค่ะคุณครูอีฟคำใบ้แรกดูนะคะ คือวิธีทำให้เราเอาตัวเลขที่อยู่ใกล้เคียงกันนะคะ ไปลบกันเพื่อที่จะหาว่า 2จำนวนนี้มีระยะห่างกันอยู่เท่าไหร่นะคะ ตรงนี้จะได้เป็น 166 ไปลบกับอะไรคะลูก 162 นั่นเอง 166 ลบ 162 ได้เท่ากับ 4 นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเรามาลองทดลองดูว่า 4 ใช่หรือไม่ คือการนำ170 ไปลบ 166 ก็ต่างกันอยู่เท่าไหร่คะ ต่างกันอยู่ 4 นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ มาลองอีกหนึ่งตัว 174 ลบ 170 ก็ต่างกันอยู่ 4 นั่นเองค่ะ ฉะนั้นหมายความว่าอะไรคะ หมายความว่าในแต่ละจำนวนนะคะ มันเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง เพิ่มขึ้นได้อย่างไรนักเรียนสังเกตตัวเลขนะคะ จาก 162 166 170 174 และไป 178 มันเป็นการเพิ่มขึ้น ส่วนเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ เมื่อกี้เราคิดได้นะคะ ทีละ 4 ทีละ 4 เนาะ ฉะนั้นหมายความว่าเพิ่มขึ้นทีละ 4 นั่นเองนะคะ แบบนี้ ทีนี้หมายความว่าอะไรคะ หมายความว่าตัวเลขที่ต่อจาก 178 เราก็ต้องนำไปบวกอีกเท่าไหร่คะลูก 4 นั่นเองนะคะ เราจึงได้ว่าจำนวนถัดไปนั้นคือ 182 เราสามารถเขียนสรุปได้แบบนี้ค่ะ เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 4 ดังนั้นจำนวนถัดไปคือ 182 เพราะ 178 เพิ่มขึ้น 4 เพิ่มขึ้นคือการบวกนะคะ จะได้ 182 นั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ คุณครูถามว่าจำนวนถัดไปในแบบรูป 117 113 109 105 101 คือจำนวนใด แบบนี้นะคะ คุณครูอีฟถามหาจำนวนที่ถัดต่อจาก 101 แต่ก่อนที่เราจะไปถามหาจำนวนนี้กันเรามาพิจารณาพร้อมกันก่อนว่า จากจำนวนที่นักเรียนเห็น 177 133 109 105 101 เป็นจำนวนเพิ่มหรือจำนวนลดคะ ตอบได้แล้วเก็บคำตอบไว้ในใจก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตอบคุณครูอีฟนะ เดี๋ยวเรามาลองคิดกันก่อนนะคะว่าทั้งสองจำนวนที่อยู่ใกล้กันเนี่ยมีส่วนต่างหรือมีระยะห่างห่างกันอยู่เท่าไหร่นะคะ เริ่มต้นวิธีค่ะ เอาจำนวนมากลบด้วยจำนวนน้อยที่อยู่ใกล้เคียงกันนะคะ คือ 117 ลบ 113 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 4 นั่นเอง ต่อมาค่ะ เอา 113 ลบ 109 ต่างกันอยู่เท่าไหร่คะ ก็ต่างกันอยู่ 4 นั่นเอง ต่อมาค่ะ เอา 109 ลบ 105 ต่างกันอยู่เท่าไหร่คะ ต่างกันอยู่ 4 นั่นเอง นักเรียนจะเห็นได้ว่าเวลาคุณครูอีฟเอาลบ คุณครูอีฟจะเอาเลขมากนะคะ แล้วไปลบด้วยเลขน้อยที่อยู่ใกล้เคียงกันนะคะ จะได้ดังต่อไปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวครูอีฟลองทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เผื่อเด็กๆหลายๆคนไม่เข้าใจ ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ 117 ลบ 113 ได้เท่ากับ 4 113 ลบ 109 ได้เท่ากับ 4 109 ลบ 105 ได้เท่ากับ 4 นักเรียนจะเห็นได้ว่าแต่ละจำนวนต่างกันอยู่เท่าไหร่คะ ต่างกันอยู่ 4 นั่นเอง ต่างกันอยู่ 4 แล้วทำไมข้อนี้ถึงเป็นลบล่ะ เมื่อกี้ยังเป็นบวกอยู่เลย เหตุผลเพราะว่าคุณครูได้บอกไปตอนแรกแล้วถูกไหมคะ ให้นักเรียนพิจารณาว่าจำนวนที่นักเรียนเห็นเพิ่มขึ้นหรือลดลง ใช่แล้วค่ะ จำนวนที่นักเรียนเห็นเป็นจำนวนที่ลดลงนั่นเองค่ะ ดังนั้นตรงนี้นะคะเราจึงลบ 4 นั่นเองนะคะ คือลดลงทีละ 4 ลดลงทีละ 4 ลดลงทีละ 4 และแน่นอนค่ะ 101 ต้องลดลงไปทีละ 4 เช่นเดียวกัน ดังนั้นหมายความว่าจำนวนถัดไปจาก 101 คือเลข 97 นั่นเอง เราสามารถสรุปได้ดังนี้นะคะ เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 4 ดังนั้นจำนวนถัดไปคือ 97 เพราะ 101 ลดลง 4 ลดลงคือการลบนะคะ จะได้ 97 นั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะ คุณครูอีฟถามข้อนี้แต่ไม่ใช่เป็นตัวเลขตัวสุดท้ายแล้วนะ คุณครูอีฟอยากได้จำนวนที่ 4 นั่นเองนะคะ โดยครูอีฟมีแบบรูปให้ดังต่อไปนี้ค่ะ 94 102 110 ช่องสี่เหลี่ยม และ 126 คุณครูอีฟถามว่าจำนวนที่หายไปคือจำนวนใด จำนวนที่หายไปคือจำนวนใดนะคะ เรามาเริ่มวิธีคิดของเราได้เลยนะคะ ดูตามลูกศรครูอีฟได้เลยนะคะ 102 นำไปลบกับ 94 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ 8 นั่นเอง ต่อมาค่ะ 110 ลบ 102 ก็ได้เท่ากับ 8 นั่นเองค่ะ ดังนั้นจึงได้ว่าเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะเนี่ย เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ นักเรียนดูนะ 94 102 110 126 เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ เพิ่มขึ้นทีละ 8 นั่นเองค่ะ บวก 8 บวก 8 บวก 8 ดังนั้นจึงจะได้ว่าตัวเลขที่ต่อจาก 110 เราต้องนำไปบวกกับอีก 8 นั่นเอง และตัวเลขที่เราหาได้บวก 8 แล้วต้องได้ 126 ด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะ แบบรูปข้อนี้จึงได้ว่าเพิ่มขึ้นทีละ 8 ดังนั้นจำนวนที่ถัดจาก 110 คือ 110 เพิ่มขึ้น 8 เพิ่มขึ้นคือการบวกถูกไหมคะ จะได้ 118 นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะคำถามชวนคิดนั่นเองนะคะชวนคิดชวนทำคำถามคือจำนวนที่หายไปในแบบรูปคือจำนวนใดคุณครูอีฟมีแบบรูปมาให้นักเรียนดังเจ้าคัพเค้กตรงนี้เลยนะคะ152 150 175จุดๆค่ะ625และจุดๆค่ะคุณครูอีฟถามนักเรียนว่าจำนวนที่หายไปในคัพเค้กก้อนที่4และในคัพเค้กก้อนที่6นั้นคือจำนวนใดวิธีขั้นตอนแรกนักเรียนต้องทำอย่างไรคะนักเรียนจะต้องนำตัวเลขที่อยู่ใกล้เคียงกันมาลบกันเพื่อที่จะหาระยะห่างระหว่าง2จำนวนก่อนถูกต้องไหมคะ คำใบ้ให้นักเรียนนำตัวเลขที่อยู่ข้างกันมาหาส่วนต่างว่าเขาต่างกันอยู่เท่าไหร่เช่น150ตรงนี้นะคะ150ลบ125ได้คำตอบเท่าไหร่คะ วิดีโอนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนหยุดไว้ก่อนนะคะ หาคำตอบให้ครูอีฟหน่อยค่ะว่าเจ้าคัพเค้กก้อนที่4และเจ้าคัพเค้กก้อนที่6นั้นมีคำตอบเท่าไหร่ หยุดวิดีโอไว้แล้วหาคำตอบให้ครูอีฟนะเมื่อหาเสร็จแล้วกด play วิดีโอเลยค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะจะได้ว่ามีจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ25 25 25ดังนั้นหมายความว่าอะไรคะ175บวก25ได้เท่ากับ600นั่นเอง เจ้าคัพเค้กก้อนที่4เป็นจำนวน600ทีนี้เรามาตรวจสอบค่ะ600ถูกต้องหรือไม่600บวก25ได้625ถูกต้องนะคะเป็นไปตามโจทย์ต่อมาค่ะเอา625แน่นอนบวก25ได้เป็น650นั่นเองค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะ ตัวอย่างแรกไม่ใช่ตัวอย่างสิคุณครูต้องบอกว่าเป็นคำถามเนาะคำถามแรกถูกต้องไหมคะถูกต้องใช่ไหมคะเก่งมากๆเลยนะคะเราไปลองคำถามข้อต่อไปสำหรับคนที่ผิดไม่ต้องเสียใจมีข้อแก้ตัวให้นักเรียนอีกหนึ่งข้อนะคะคำถามต่อไปค่ะ จำนวนใดที่หายไปคุณครูมีคัพเค้กให้นักเรียนเหมือนเดิมเลยนะคะหายไปในจำนวนที่4นะคะและจำนวนที่6โดยคัพเค้กก้อนแรกนะคะ120 180จุดจุด40และจุดจุดนะคะคำใบ้เหมือนเดิมเลยค่ะให้นักเรียนนำตัวเลขที่อยู่ข้างกันมาหาส่วนต่างของกันและกันนะคะว่ามันมีส่วนต่างต่างกันอยู่เท่าไหร่เช่น120ลบ100ต่างกันอยู่เท่าไหร่คะลูก คุณครูอีฟให้คิดนะหยุดวิดีโอไว้เหมือนเดิมค่ะคิดหาคำตอบให้ครูหน่อยค่ะว่าเจ้าคัพเค้กในก้อนที่4และเจ้าคัพเค้กในก้อนที่6นั้นตัวเลขอะไรเอ่ยที่หายไปนะคะและนักเรียนอย่าลืมพิจารณานะคะว่าจากตัวเลขที่นักเรียนเห็น120 180 40มันเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลง นะคะ ใช่แล้วค่ะ มันเป็นจำนวนที่ลดลงนั่นเอง ลดลงทีละ 20 นะคะ ลดลงครูอีฟจะเขียนลบ 20 ไว้นะคะ ลบ 20 ค่ะ 100 ลบ 20 เหลือ 80 80 ลบ 20 ค่ะ เหลืออะไรคะ เด็กๆ เมื่อกี้หาคำตอบให้คุณครูแล้ว ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ 60 นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาพิจารณาซิว่าถ้า 60 ไปลบอีก 20 ได้ 40 จริงไหมคะ จริงแน่นอนค่ะ ฉะนั้นหมายความว่าเจ้าคัพเค้กในก้อนที่ 4 ที่หายไปคือได้เท่ากับ 60 นั่นเองค่ะ หาคัพเค้กก้อนสุดท้ายเลยนะคะ 40 ลบ 20 เหลือ 20 นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ 2 ข้อถูกต้องหมดเลยใช่ไหมคะ ใครถูก 2 ข้อเก่งมากๆเลยค่ะ ใครถูกข้อเดียวไม่เป็นไรค่ะ ก็ยังเก่งอยู่นะ แต่ถ้าใครไม่ถูกเลย ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไป เดี๋ยวทบทวนการบ้านตามที่คุณครูอีฟให้ทำ คุณครูอีฟเชื่อว่าหนูทำได้แน่นอนนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ มีการบ้านให้ฝึกทบทวนนะคะ คือในแบบฝึกหัดสสวทเล่มนี้นะคะ แบบฝึกหัดสสวทค่ะ ทำในหน้าที่ 22 และ 23 22 และ 23 ทำ2แผ่นนะคะ อย่าลืมท่องสูตรคูณฝึกฝนทุกๆวันนะคะ วันนี้คุณครูอีฟจบการนำเสนอวิดีโอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ